สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ ไอ้คันนี้เข้ามาทำไมวะเนี่ย วัวเยอะแยะมากเลยครับ อ๋อ เอาโคลนมาเทตรงนี้ครับ <laughs> สุดจัด สุดจัด โอ้ ดินทรายเว้ย ทรายครับ ทรายล้วนๆ เลยอ่ะ โอ้ อันนี้เครื่องบดหญ้าครับ เดี๋ยวเราพาไปดูที่ขุดของเขานะ ทีมงานป๋านกครับ มาอีกคันแล้วครับ อันนี้เป็นอาณาจักรของท่าน สท. ครับ เออ ดินเขานะ อ๋อ เสมอกระบะเลยครับ โอ้ อลังการงานสร้างมากครับ อันนี้ปาไปแล้วครับ 2 ไร่กว่า ป๋าแกขุดเตะสระเลยครับ ตรงนี้ก็สระนะ ซื้อดินได้แกขุดอย่างเดียวครับ สุดยอด เดี๋ยวเราพามาดูด้านบนครับ เราจะอยู่มุมบนครับ เราไม่ลงไปข้างล่าง วิ่งทั้งปีครับ ทีมงานนี้ มีงานทำตลอด โอ้ แบบไหนเนาะวะทีนี้ น้ำอันนี้ก็เต็มเลยครับ อันนี้ก็ลึก น่าจะประมาณแบบชันๆ เลยครับ 5 ถึง 6 เมตร ใช้แคทครับ 312D ไป โอ้ อันนี้ใส่เยอะครับ ขึ้นแบบสบายๆชิวๆครับ เฮ้ยถ้าน้ำทะลักมานี่เรียบร้อยเลยนะ <laughs> คนขุดฝีมือครับ อ่านเกมออกหมดเลย โอ้ตรงเนี้ย อันนี้จะเอาดินทรายครับ โอ้ยน่ากลัวแต่ว่า เจาะให้ถึงนรกไปเลยครับ เราอยู่ด้านบนครับ ทรายล้วนๆครับ กะทิกะทิ นี่ครับทรายมันไหลมาทับถมกันนะเป็นชั้น ชั้นทรายเลยครับแล้วก็เป็นดินดานไปเลย ยัง <laughs> ใส่เยอะๆครับ รถบริษัทจะให้วิ่งข้างในวิ่งแต่ทรายอย่างเดียวครับ ทรายที่สต็อกไว้ ไป โอ้ใส่แต่ข้างหน้า วิ่งไปก็จะเสมอกระบะเลยครับ อึ๊บ คันหลังมาก็มีลื่นนะ <laughs> โอ้รถน่าจะมารวมกันตรงนี้ครับ เพราะว่าหน้าฝนแล้วหางานทำยาก ก็ต้องสวัสดีครับ <laughs> ท่านสท ฮะ อ๋อดินทราย อ๋อป๋าบัวครับ ท่านสท อันนี้ทรายล้วนๆครับ นี่จะให้รถบริษัทวิ่ง เอาไปสต็อกไว้ด้านบนครับ ที่เราถ่ายทำให้ดูเมื่อกี้แหละ ฝนตกก็วิ่งได้ครับทีมงานนี้ เพราะว่าที่ขุดเยอะ ที่ขุดมหาศาลมาก โอ้ <laughs> เต็มไปด้วยโคลน น้ำจะใหญ่ไหลตลอดเวลาครับ เอ้ยคันหลังไม่ลื่นเปล่าวะ แน่ประมาณนี้ครับ วิ่งไปก็จะเสมอกระบะไปเอง น่ากลัวมากครับ ยืนตรงนี้ อ๋อเขาตักตรงนี้เอง ไม่ได้ตักอยู่มุมนี้ครับ น่าจะดึงตรงนี้ให้มันเสมอไปก่อน อ้าวผสมโคลนไปด้วย <laughs> ฝาท้ายไม่ปิดครับ เนี่ยจรรยาบรรณของคนขับแมคโครเขาจะดูให้เรื่องฝาท้ายไม่ปิดเขาก็จะให้ปิดเพราะว่าวิ่งผ่านราดยางครับ เดี๋ยวดินจะหล่นใส่ถนนเขาเกิดปัญหาอีก โอ้ยดินแบบนี้ขุดไปเลยครับ เจาะไปเลย นิ่มมากครับคันนี้ ก็ใส่เยอะเหมือนกันครับ ไม่ใช่งานเหมาครับงานเที่ยว แต่เทประมาณ 5-6 ไร่